เจาะลึก Bulleyes ตัวละครภาพสะท้อนของ Daredevil หากเลือกเส้นทางผิดจะกลายเป็นแบบนี้ หากคุณขอมาเราจัดให้ครับ Bulleyes นะครับผมเป็นมือสังหารรับจ้างที่มีทักษะการต่อสู้และการใช้อาวุธแบบขั้นสุดยอด ความสามารถพิเศษของเขานะครับคือความแม่นยำที่มันสมบูรณ์แบบ เขาสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวให้เป็นอาวุธได้ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ปากกาเหรียญหรือแม้แต่ลวดเย็บกระดาษ จุดเด่นของเขานะครับคือเขาเนี่ยไม่เคยพลาดเป้า ยกเว้นเมื่อเขาจงใจให้พลาดเท่านั้น ซึ่งจะแตกต่างจากตัวร้ายคนอื่นที่อาศัยพลังพิเศษหรือเทคโนโลยีเป็นตัวช่วย แต่เขานะครับมีแค่ทักษะความเร็วและสัญชาตญาณล้วนๆทำให้เขาเป็นศัตรูที่น่ากลัว แม้แต่ Daredevil ซึ่งมีประสาทสัมผัสพิเศษยังเอาชนะได้ยากเลยทีเดียวครับผม นอกจากนี้นะครับในบางเวอร์ชันของ comics เนี่ย Bulleyes นะครับได้รับกระดูกที่เคลือบด้วย adamantium เหมือนวูล์ฟเวอรีนทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นและทนทานต่อการบาดเจ็บ และเขาก็ยังมีความหมกมุ่นกับ Daredevil เพราะ MattMurdock เป็นคนเดียวที่ทำให้เขานั้นพลาดเป้าได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้นั่นเองครับ โดยมุมมองของเขานะครับเขามองชีวิตของคนเป็นเพียงแค่เกม และคิดว่าการสังหารคนเนี่ยนะครับเป็นศิลปะ และเขาไม่มีความรู้สึกผิดกับการสังหารใครเลย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายศัตรูหรือแม้แต่คนบริสุทธิ์ โดยตัวละครนี้ในซีรีส์ Daredevil Season 3 นะครับหรืออีกชื่อ Benjamin Dex Poindexter เป็นตัวละครที่มีวีรกรรมสุดแสบสำหรับ Daredevil ซึ่งวีรกรรมนี้ส่งผลต่อชีวิตของ แมตต์เมอร์ด็อกเป็นอย่างมาก กับการปลอมตัวเป็น Daredevil ภายใต้การชักใยของ WilsonFisk หรือ Kingpin และเขาได้สวมชุด Daredevil ก่ออาชญากรรมรุนแรงหลายครั้ง เช่นการบุกสังหารหมู่ในสำนักงานหนังสือพิมพ์ The New York Bulletin ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของ Daredevil ซึ่งการกระทำเหล่านี้ทำให้คนเข้าใจผิดว่า Daredevil นั้นกลายเป็นอาชญากรไปแล้ว และส่งผลให้ชื่อเสียงของแมตต์นั้นตกต่ำและสร้างความสับสนให้สังคมเกี่ยวกับความยุติธรรมของ Daredevil นั่นเองครับผมและโดยรวมแล้วตัวละครนี้มักจะทำทุกอย่างตรงข้ามกับสิ่งที่ Daredevil พยายามจะทำซึ่งเป็นภาพสะท้อนว่าหากแมตต์เมอร์ด็อกเลือกทางผิดไปนิดเดียว ก็อาจจะมีชะตาเดียวกันกับ Bulleyes นั่นเองครับผมเอาละครับผมทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเรากันหน่อยนะครับ
Laalopeดูทุกเรื่อง